ส่วนอีกหนึ่งประเด็นฮอตนะจากวงการเพลง K-ป๊อป ล่าสุดครับ คือข่าวเรื่องที่วง IZ*ONE นะ Project Girl Group จากเวที Produce สี่สิบแปด นะครับ ซึ่งหมดสัญญาเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีโอกาสหวนกลับมารวมตัวเพื่อเพื่อ รีเดบิวต์กันอีกครั้งนะครับ โดยที่ เอเจนซี่ต้นสังกัดของศิลปินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต่างเห็นด้วยกับทิศทางนี้ อย่างไรก็ตามครับประเด็นนี้ทางเครือ CJ ENM นะบริษัทแม่ของทาง Mnet ซึ่งเป็นต้นสังกัดปลุกปั้น ไอซ์วัน ครับ มีแถลงตามมาทันทีว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของวง ไอซ์วัน กันจริงๆครับ แต่ยังไม่ได้มีการลงมติตัดสินใจใดๆ และเนื่องจากข่าวเรื่อง ไอซ์วัน จะรีเดบิวต์ออกมาในวันเดียวครับ กับที่ซากุระ มิยาวากิ หรือน้องสาคูสมาชิกคนสำคัญของวงชาวญี่ปุ่นนะจัดคอนเสิร์ตจบการศึกษาอำลาวง เอช เค ที สี่สิบแปด ที่ญี่ปุ่นพอดีทำให้แฟนๆเนี่ยก็มองว่ามันมีความเป็นไปได้ไม่น้อยครับ ที่ ไอซ์วัน จะได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง